Comp Yunara ที่แพงที่สุด และแน่นอนว่ามันต้องเก่งที่สุด เพราะมีตัว 4 บาท 4 ตัว และตัว 5 บาทอีก 5 ตัว พาคุณคว้าอันดับหนึ่งกันแบบชิวๆ เล่นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดู comp นี้เราจะตั้งบอร์ดด้วยเผ่าไอโอเนีย ยิ่งเป็น path ที่ได้เงินหรือ EXP จะดีมาก รีบเปิด 3 และ 5 ไอโอเนียโดยไวที่สุด ถ้าเปิดมาเป็นของกายภาพให้ใช้จินถือ แต่ถ้าเปิดมาเป็นของเวทให้ใช้อาริ หยิบ augment ที่ช่วยเรื่องเงิน อย่างเกมนี้ผมหยิบ Fire Sale ที่จะสุ่มซื้อตัวไม่เกิน 3 บาท จากร้านค้ามาให้ฟรีทุก turn พยายามอัพเลเวลให้ไวกว่าคนอื่น โดยให้เงินเหลือไม่ต่ำกว่า 30-50 บาท แล้วเก็บ win streak ให้ได้มากที่สุด เพราะ comp เราจะต้องรีบอัพเลเวล 9 เพื่อไป roll หาตัว 4 บาทและ 5 บาท ตอนขึ้นเลเวล 8 อย่าลืมปลดล็อกเซตโดยหาตัวไป solo frontline แบบเดี่ยวๆ ใน 2 แถวแรก และถ้าในล็อบบี้มีคนเล่น comp กายภาพเยอะให้ปลดสแกนเนอร์มาด้วยอีกตัว แล้วใช้ไปก่อนแบบผม ตัวสุดท้ายที่แอบปลดล็อกยากๆหน่อยก็คือหมี เพราะเราต้องทำไอเทมแท้งที่มีส่วนผสมของเข็มขัดเยอะๆ ให้เลือดตัวแท้งเราเกิน 3,800 ดังนั้นผมจะใช้แอชไปก่อน แล้วพอเราปลดได้เราค่อยเปลี่ยนเป็นหมี แล้วเติมคินเดรดเข้ามาแทนแอชเพื่อให้ติด Quick Striker ที่เหลือก็แค่ roll ให้ฮิตทั้งบอร์ด แล้วไปบันเทิงกันได้เลยครับ รับรองว่ายากที่จะมีใครต้านทานไหว โอ้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เข้าเกมไปรับของฟรี ตอนนี้มีกิจกรรมเยอะมาก ลุ้นรับจีบีระดับ Mythical และมี GSOT ให้แข่งอีก แถมยังได้รางวัลเพิ่ม กดติดตาม